สวัสดีครับคิมครับ
เป็นยังไงวันนี้มาร่วมงานกับ
ต้องบอกก่อนว่าตกใจมากนะครับเพราะว่าไม่ได้เตรียมตัวมาก่อนว่าจะมีสัมภาษณ์ด้วย
เป็นยังไงวันนี้มาร่วมงานนี้
ครับผม วันนี้ก็ตื่นเต้นแล้วก็มายินดีกับความสำเร็จของน้องครับน้องทั้งสองคนครับผมเพราะว่าเราก็ยินดีกับทุกเหตุการณ์กับเขามาแล้ว
ค่ะยินดีกับทุกเหตุการณ์อันนี้คืออะไรอันนี้คือพี่คิมเข้าประเด็นเลยหรือเปล่า
ก็เอาเหรอนึกว่าจะถามเรื่องนี้
อ่ายังไงถ้าเข้าประเด็นแล้วอย่างนี้เป็นไงเรายินดีทุกเหตุการณ์
<laughs> ก็ต้องบอกเลยว่าเราไปคนเดียวอะเนาะ ก็ทำหน้าที่เป็นแบบกล้องวงจรปิดครับในช่วงสงกรานต์ที่ผ่านมาที่ทุกคนเห็นเลย
เออเป็นไงสงกรานต์ที่ผ่านมาแต่ว่าเอาเราก่อนทำไมเราแบบคนเดียวเลยคุณเต้ไปไหน
ครับผม ก็เขากลับไปที่บ้านครับไปอยู่กับครอบครัวครับตอนแรกคิดว่าจะกลับเหมือนกันแต่ว่าแบบเปลี่ยนแผนนิดหน่อยก็เลยอยู่กรุงเทพครับก็เลยเล่นกับเพื่อนๆไปอย่างงี้
ก็เลยได้ไปกับน้องๆเออ
ใช่น้องๆ พี่ๆในค่ายทุกคนนะครับซึ่ง <laughs>
ซึ่งเราอยู่กับต้นเฟิร์สเยอะสุด
ถูกต้องครับก็คือเขาชวนเราทุกวันเลยเขาเป็นคนชวนแหละว่าไปหน่อย
เออ
วันแรกวันสองเรากะจะไม่ไปแล้วเพราะเราแอบเหงานิดนึงไง
เออ
ใช่ไหม แต่ว่าเขาก็ชวนเราก็เลยเอาไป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 ก็ อย่างที่เห็นเลยครับทุกคน
เป็นยังไงไปแล้วยิ่งเหงากว่าเดิมหรือเปล่า
นิดหน่อยนิดหน่อยครับแต่ว่าก็ happy นะก็ happy นะเราก็แอบฟินแอบฮอปอยู่อะนะว่าแบบมันมีหลายเหตุการณ์เกิดขึ้นครับคือที่ทุกคนเห็นในสื่ออะอันนั้นคือแค่ประมาณ 20% ที่เหลือมันอยู่ในนี้
เห็นคุณบอกว่ามันไม่เราอยู่ในหลักฐานโทรศัพท์คุณหรอ
ที่เหลือมันอยู่ในนี้ <laughs> บอกเลยว่าเมมเต็มแค่3วันเมมผมเต็มเลย
อยู่ในนี้คือยังไง จริงหรือเปล่า
เพราะ 2คนนี้
มันมีอะไรที่พอแบบพูดได้ไหมพูดได้อะไร
มันพูดได้ไหมหรอก็พูดได้มั้งนิดหน่อยครับนิดหน่อยเพราะว่ามันค่อนข้างจะแบบ มันฮอปอะ
ความสวีทเขามันรุนแรงขนาดนั้นเลย
ใช่คือจนแบบเราต้องแบบว่า เลยเหรออ๋อจ้ะอะไรอย่างงี้เลยครับผมใช่
เมื่อกี้พี่เติ้ลเขามาบอกว่าที่เขาแบบคือโอบน้องไปเนี่ยคือแบบกลัวน้องจะแบบชนไปกับนี่อะไร
นี่ก็ชน <laughs> ไม่หยอก
แต่เราต้องดูแลตัวเองว่า
ใช่ครับ
หรือเราต้องถ่ายรูปบอกฟ้องคุณเต้ว่าแบบเราเจ็บนะอะไรอย่างเงี้ย
เออๆครับ
ทำไม
<laughs> ไม่แต่ว่ากว่าจะออกไปได้ก็ต้องขออนุญาตอยู่เหมือนกันครับไม่ใช่ขออนุญาตบอกเฉยๆ
ทำไมอันนี้คือขออะไร
แจ้งให้ทราบไม่ใช่ไม่ขออนุญาตใช้คำผิดแจ้งให้ทราบครับผมใช่แต่ว่ามัน
อ่ะเดี๋ยวต้องมาเข้าเรื่องเราแต่ว่าแต่เขาเป็นยังไงคุณคิดว่าแบบ
อาใช่
moment ไหนของเขาที่เราแบบไม่ไหวแล้ว
คือมันไปถึงขั้นนั้นแล้วอะ จริงๆทุกคนมันแบบอีกนิดเดียวมันจะแบบ
อีกนิดเดียว
อย่างเงี้ย อย่างเงี้ย เราพูดไม่ได้แต่ว่าเราบอกได้แค่
เออแต่มันก็ไม่ใช่แค่คุณต้นเฟิร์สนะมันก็มีหลายๆ
อย่างเงี้ย จริงๆถูกต้องยิ่งวันแรกนะคือผมเหมือนอยู่ท่ามกลางอะไรแบบสักอย่างหนึ่ง
ทำไมเราก็ต้องดูสิ่งนี้หรอ
คือเพลงที่ดังขึ้นมาเลยคือโหยหาความรักความเมตตา <laughs> แต่ว่าก็สนุกดีสนุกดีก็เป็นอีก moment หนึ่งที่แบบว่าอ๋อคนแบบเวลาเราเป็นคนดูเป็นอย่างงี้นี่เองอย่างงี้ครับก็เข้าใจแบบพี่ๆที่แบบว่าเออมาดูเรามากขึ้น
เราเป็นคนใกล้ชิดที่สุดเนาะในบรรดาแบบทุกคนในค่าย
ถูกต้องครับ
เราต้องยกให้คู่ไหนเป็นลำดับหนึ่งเลยในสงกรานต์นี้
อันดับหนึ่งเลยเหรอก็ต้องเป็น คู่นี้แหละ <chuckles>
พี่เฟิร์สเลยเหรอ
คู่นี้เลยเพราะว่ามันทุกวันไงพี่ทุกวันจริงๆ4วันติดที่คิมไปด้วยคือทุกวัน ทุกวันเลย
เขาชวนเราไปทำไมไม่รู้
ก็ไม่รู้เหมือนกัน
แต่ชวนเราทุกวัน
แต่ชวนทุกวันใช่ครับ
อ่ะแล้วเหมือนมาถึงของเราบ้างไงพี่เต้เขาบอกว่าต้องทำการรายงานด้วยเหรอ
ของเราบ้าง ก็ไม่ถึงขนาดนั้นแต่ว่าก็มีต้องบอกนิดหนึ่งว่าแบบเออเดี๋ยวไปนะอะไรอย่างงี้ใช่ก็คือพอเริ่มหลายวันติดเข้าแล้วเริ่มแล้ววันสุดท้ายก็เลยอดไปครับ
อ๋อเพราะอะไรเพราะว่าเขามีการฆ่าโทษเราหรือเปล่าว่าอย่าให้มีเป็นครั้งต่อไปนะ
เพราะว่าไม่อนุมัติ เขาก็แค่แบบว่ากลัวเราไม่สบายอย่างงี้ครับกลัวเราป่วยเพราะว่าเสียงเราเริ่มเปลี่ยนแค่นั้นเองครับ
เออ แล้วยังไงแล้วยังไงเขารู้สึกยังไงต่อ
ก็
เขาไม่ส่งข้อความมาข่มขู่อะไรอย่างเงี้ย
ก็มีบ้างคือเขาก็ถามว่าแบบ
ขู่เลยเหรอ
ที่เขาไม่มาเนี่ยเรางอนไหม
เออ
ใช่ครับเพราะว่าเราแบบเหมือนเราไม่ได้ตอบแชตเขาไง ประเด็นอยู่ตรงนั้นก็เลยทักมาถามว่าเฮ้ยเที่ยวทุกวันเลยนะงอนเปล่าเนี่ยอะไรแบบนี้ที่แบบเขาไม่ไปแต่ว่าเราบอกว่าไม่ได้งอนครับผมก็เข้าใจว่าอยู่กับครอบครัวเนาะก็แบบไม่เป็นไรค่อยปีหน้า
แล้วคิดว่าจะมีเต้จะงอนไหม
ไม่น่าจะงอนนะครับเพราะเราก็ไม่ได้ทำอะไรนะ
เออแล้วนี่เขากลับมาหรือยัง
น่าจะกลับมาแล้วครับเดี๋ยวเช็กอีกทีหนึ่งเพราะว่าวันนี้เรามีงานไงก็เลยไม่ได้คุย
เรากลับมาเราคิดว่าจะแบบ เจอหน้ากันจะประโยคแรกที่ทักเต้คือ
ก็ สวัสดีสงกรานต์แล้วกัน <laughs>
สวัสดีวันสงกรานต์เหรอ
สวัสดีปีใหม่ไทยนะเออหายไปนานเลยนะอะไรอย่างเงี้ยครับ
แต่คิดว่าแบบถ้าแบบมีโอกาสปีหน้าจะให้เขาแบบเรากับเขาจะได้มีโอกาสไปด้วยกันไหม
โอ้ต้องมีอยู่แล้วต้องมีอยู่แล้วปีหน้าคือถ้าไม่ไปคือลากไปเลย
ปีหน้าเขาน่าจะคุมแล้วนะไม่น่า
ได้ยินดีต้องการคนคุมครับตอนนี้
เอออันนี้ต้องประกาศเลยนะคะประกาศค่ะประกาศเรียกคนคุมค่ะ
เพราะว่าหลายคนเห็นเราใส่แบบแต่งตัวแบบค่อนข้างจะแบบกระดุมหลุดอะไรอย่างงี้ก็เลยแบบกลัวแบบว่าไม่มีคนมาคุมหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยครับใช่
เออเราก็เลยอยากเป็นโอกาสนั้นมาก
นิดหนึ่งครับคุมหน่อยคุมหน่อยเดี๋ยวหายนะ
เออ บอกเต้นะอ่าไหนอัปเดตหน่อยสิพี่เธอไปถึงไหนแล้ว
ตอนนี้เหรอครับตอนนี้ก็อยู่ขั้นตอนของการเวิร์กช็อปครับผมเรื่องฝึกคำพูดให้เข้าปากอะไรอย่างงี้อยู่ครับผมก็มันค่อนข้างยากนิดหนึ่งก็ขั้นตอนนี้ก็ process มันก็เยอะนิดหนึ่งครับผมใช่แล้วก็ ใกล้แล้วใกล้จะเปิดกล้องแล้วด้วยครับ
เป็นยังไงบ้างแบบหลังจากที่ feedback ออกไปแหละคนชอบนะซีแบบกวดน้ำเข้าปาก
ใช่ก็ดีใจครับก็แบบเกินความคาดหมายไปเยอะมากครับว่าคนจะพูดถึงซีนนี้เยอะครับผมก็ดีใจแล้วก็คิดว่าจะเอาตรงนี้ไปปรับปรุงพัฒนาต่อไป
อ่ะเรียกว่าแบบก็ใกล้เข้ามาทุกทีเนอะ
ใช่ๆก็
อ่ะสุดท้ายให้พี่คิม
ฝากทุกคนเป็นกำลังใจให้ด้วยครับว่าพวกเรา4คนทั้งนักแสดงแล้วก็ทั้งทีมงานทุกคนตั้งใจมากๆครับกับผลงานชิ้นนี้ก็ฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยครับ
อ่าโอเคค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ก่อนลูก